จ่ายอะไรมึงผิดคำพูดกับกูไม่ใช่หรอแล้วมึงนัดกับกูแล้วไม่ใช่หรอ
ผมไม่ได้รับ
ไอ้เหี้ย
ไปสภาเลย
ไปหน่อย
แต่ถ้าออกก็ดีแต่ถ้าไม่ออกก็
ฮัลโหลครับ
อ่ะพี่เกต
เออนั่นมัน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอ่ะครับ
ครับ
คืออันนี้อันนี้เราเป็นหัวแก๊งใช่ปะ
ใช่ครับผมครับผม
เราชื่ออะไรน่ะ
ชื่อกัดครับกัด
กัดฟูปะ
กัดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเค แล้วยังไงครับ อันนี้คือ ต้องให้พี่พูดเองเหรอหรือว่าไงครับ หรือไม่ไม่รู้ว่าพี่มาเพราะอะไร
ผมต้องถามว่าตอนนี้พี่อยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้อะไรอ่ะอ้าวแล้ววันนั้นวันนั้นคุยไปแล้วใช่ไหม ให้เวลาห้าวันถูกต้องไหม
ตอนแรกเรื่องไอ้นี่ใช่ไหม ที่มีปัญหามาจากตอนผมเล่นกับ เอ็ม ดี แล้วเด็กมันไปพลาพลาดด่าพี่อ่ะแล้วตอนนั้นคือ ผมก็โดนบัฟมาว่าแบบว่า เหมือนแบบจะมีฮิโรชิมาซ้อนอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยแบบตัดปัญหาว่าจ่ายให้พี่จบ ผมก็บอกพี่ไปว่าผมกลัวโดนเขาซ้อนไม่อยากมีปัญหา แต่พอจบมาเขาก็ไม่ได้มาช้อนไม่ได้อะไรอะครับ
ไม่ได้มาช้อนไม่ได้อันนี้คือยังไงครับ
ใช่ผม ผมคือผมไม่ได้บอกว่าผมจะตีเขา ผมแค่บอกว่าผมกลัวโดนเขาช้อนตอนนั้นอ่ะ เพราะว่าบัฟมาว่าแบบเออเดี๋ยวแบบมึงโดนช้อนแน่มึงโดนช้อนแน่ไง แล้วแบบผมก็ถ้าเกิด ผมกลัวโดนช้อนไง ผมก็เลยแบบเออ ไม่อยากมีปัญหากับพี่ตอนนั้นก็จ่ายจ่ายพี่ไป
หืมวันนั้นที่คุยกันเองบอกว่าเองอ่ะ พี่จะตีเองแต่เองก็ขอที่จะขอไม่อยากตี เออแล้วพี่ก็บอกว่าเออเองอ่ะ ต้องตีกับฮิโรชิ เองก็ขอพี่เองจะตีแน่ก่อนชิงบ้าน ตีกับพี่ไม่ไหว แล้วเสร็จ พอบ้านจะมาไม่เป็นไรเองก็มาขออีกรอบนึงขอขอหลังชิงบ้านไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง
ว่าไงเหรอคะ
แล้วพอหลังชิงบ้าน
อ
เองก็ตีกับโอเวอร์
ขายกูหก เอ็ม มันแพง
อืม
แล้วถ้าตอนนี้แบบว่าจะจ่ายนี่คือพี่จะเอายังไง
ไม่คือเองยอมจ่ายเหรอหรือไง
สมอ่ะสมสมมติว่าถ้าจ่ายครับ
คือทำไมวันนี้ต้องมาคุยอ่ะ คือวันนั้นคุยไปแล้วแล้วพี่บอกห้าวันพี่จะตี แล้วเองให้เวลาแบบพี่ให้เวลาเองมาหกวันหกวันเองเองไม่ได้เลือกที่จะคุยหรือต่อรองเองก็ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าเองอยากจ่ายอ่ะ หรือเองอยากตี
ไม่
อืม
ต้องต้องถ้าจ่ายก็จ่ายได้ครับ
ถ้าจ่ายพี่เอาเงินทองห้าแสนครับ
ได้
แต่ถ้าตีพี่ขอแปดสิบใบ
เงินทองมันให้กันไม่ได้นะพี่
ไอพี่เกตที่จะเอานี่นี่นี่กระสุนพี่เกต
อืม
ที่เราจะเอา
นั่นก็เป็นกระสุนครับ
เท่าไหร่ครับพี่
สามร้อย
ห้าร้อย
กระสุนสามร้อยแม็กครับ
อันอันนี้ลดได้ไหมครับ
อะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยแม็กนิดเดียวแจกทั้งแก๊งรอบเดียวก็หมดแล้ว
ถ้าถ้าถ้างั้นพี่ลองไปคุยสภาผมเลยก็ได้ครับ เรื่องนี้ว่ามันมันเป็นยังไง
โอ้แม่งมองโบจัด
ไม่ถ้าถ้าอย่างนี้คือคือมึงต้องการอะไรฮะคือคือมึงนัดเรื่องตีเสร็จปุ๊บมึงจะมาขอคุยสภาเหรอฮะฮะ
อืม
แล้วมึงผิดคำพูดหลายรอบแล้วนะก็คือมึงไม่จ่ายถูกต้องไหม
เพราะเพราะว่าผมผมคือ
เอ้ยตรงนี้ใครไม่เกี่ยวแยกออกไปไหน
ตอน มีปัญหารอบที่แล้วคือผมผมจ่ายไปแล้วครับ
จ่ายอะไรมึงผิดคำพูดกับกูไม่ใช่เหรอแล้วมึงนัดกับกูแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้รับผมไม่เคยรับปากว่าจะตีครับพี่ ผมแค่บอกผมกลัวโดนช้อน
ไม่รับปากอะไรมีไอ้นั่นมันรับปากอะฮะ
เอาเลย เอาไปห้อยไปสภาเลยหิ้วไปสภาเลย
ไอ้เหี้ย
ไปหน่อย
แทงให้หมดเลยกูบอกแล้วว่าใครไม่เกี่ยวออกไปมันไม่ออก
ไปไหนวะ มึงจะไปไหนวะไอ้เหี้ย
ใครไม่เกี่ยวออกไปดิใครไม่
เอามันไปสภาดิ
ใครไม่เกี่ยวออกไปดิใครไม่เกี่ยวออกไปดิ
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเหรอไอ้สัตว์ให้ยื้อเวลามาแล้วทำเป็นมาขอคุยสภาเหรอส้นตีน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ร้องอีก
คุยดีๆไม่ไม่ชอบขอจบดีๆไม่ได้
ไอ้คันนี้ก็ได้ตามกูทานอ่ะ เอ้ยไอ้รถไฟมึงเอาไปหน่อยดิไอ้น้องลงมาเอาไปหน่อย
ปาปะ
ไอจีนผิดคันเฮ้ยคันไหนวะ นี่ข้างหน้านี่
พี่คิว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 มาหน่อยพี่คิวมาหน่อยพี่คิวพี่คิว
อยู่ไหนอ่ะ
วิชั่นวิชั่น
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลงหรือพี่ชาย
ได้ใช้กูเป็นเด็กเดินเลยไอ้เฟนอะ
หันดูครับแบบหัน
เฮ้ยมาถึงก็มี story เลยเว้ย
ไอ้นี่ตัวพูดว่าพี่เกต
ใช่เนี่ยไอ้เนี่ยแหละ
นี่เดี๋ยวเพิ่มให้อีกคนนึงเป็ดนี่
บอกเลยพี่ว่าจะมาคุยกับ TIER พี่
หรอครับสภาครับ อ่าผมมีปัญหากับ TIER ครับเนี่ยจะมาคุยกับ TIER ครับ
ครับ
เอาเข้าไปข้างในเลยนะครับ
เอ่อ
เอาตัวที่มันพูดนะ สวัสดีครับพี่สอ
สวัสดีครับว่าไงเอ่ย
มาคุยกับเนี่ยครับพวกพูดไม่รู้เรื่อง
เฮียเหรอ
ใช่ครับ
เราแทงกันมาที่แลนด์อ่าถูกไหมที่พี่เห็น
ครับโดนแทงมา
น่าจะเป็นลมป่ะครับ
โอเค พี่ต้องประกาศเรียก TIER ไหมทางนั้น เพราะว่ายังไง หรือว่าเราจะตามเอง TIER หรือว่าแค่เราคุยได้ แค่นั้น
ใช่ครับเดี๋ยวผมคุยก่อนเลยว่าเรื่องมันเป็นยังไง
โอเค